สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับโรงกลึงช่างเอ็มนครสวรรค์ครับแชมป์ NGO ลูก 53 มิลบอดี้เวฟคนล่าสุดครับเดี๋ยวเรามาชมอู่เขาได้เลยครับ อันนี้นะครับโรงกลึงช่างเอ็มนครสวรรค์นะครับผมเดินมาชมเลยครับ สวัสดีครับช่างเอ็มครับผม
สวัสดีครับ
ครับคันนี้ใช่ไหมครับที่ได้แชมป์ สนามล่าสุดที่สุราษฎร์ธานี
ใช่ครับผม
ครับผมขอชมรายละเอียดสักนิดได้ไหมครับ
ได้ครับ
ครับผม ผมขอเทคนิคหน่อยครับช่างในความแรงของรถนี่มีอะไรมั่งที่เป็นจุดเด่นนะช่างผม
จุดเด่นก็จะมีหลักๆก็มีเป็นลูกสูบ53 มิล แค่นี้นะครับก็มีแคมแต่งแต่อย่างอื่นจะเป็นเดิมหมดท่อนล่างเดิมวาล์วเดิม
อันนี้กี่กิโลครับช่าง
110 โลครับที่ผมไม่ได้แข่งกันรุ่น ไอ้ร้อยลูก53ทรงเชงน้ำหนัก110 โลครับ
รุ่นแข่งนี่มีกี่คันครับที่ลงรุ่นนี้เลยบอดี้เวฟ
รุ่นแข่งบอดี้เวฟนี่มี64 เบอร์ครับผม
64เบอร์ช่างได้ที่หนึ่งมา
ใช่ ได้ที่หนึ่งมาได้ที่หนึ่งกับที่สี่สองเบอร์
ถือว่า แรงมากนะครับคันนี้
ครับผม
วงล้อนี่ช่างใช้ของอะไรครับเนี่ย
อ๋อวงล้อผมใช้ของซูเปอร์เด็กริมครับ
ซูเปอร์แดกลิมครับ
ข้างหน้าเป็น 1.1 ข้างหลังเป็น 1.2
อ๋อ
ครับผมก็
เบาไหมครับช่างตัวนี้เบาไหมครับ
เบานะครับแล้วก็แข็งแรงดีแข็งแรงใช้ได้เลยครับ
ทรงสวยนะช่างเบา
ใช่ครับเบาดีครับ แข็งแรง
สวิงอาร์มนี่ใช้ของยี่ห้ออะไรครับโปรอาร์ม
ใช้ของโปรอาร์มครับ
ครับผม
แข็งแรงแล้วก็สวยดี
ตัวนี้เป็นอาร์มย่นนะช่างนะ
ใช่ครับเป็นอาร์มย่นครับ
ครับเป็นอาร์มย่น
อาร์มย่นเลยย่นสุดยังย่นอันนี้ยังย่นอีกเยอะครับเนี่ย
ลองชม body เลยครับ
ครับผม เป็นทรงทั่วไปแล้วครับให้ทำแบบว่าให้ต่ำลงให้ขี่ง่ายอะไรเงี้ยฮะ
ถือว่าสร้างสุดยอดเลยครับได้ที่หนึ่งนี่64 คันนี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับ
ครับผม
ตอนนี้รถ smooth เลยใช่ไหมครับช่างมีล้อมีอาร์มมีโช้คพวกนี้
ครับผม ใช่ครับลงตัว
ครับผมเรามาชมกันในภายในอู่ช่างเอ็มนครสวรรค์นะครับอันนี้คือโรงกลึงช่างเอ็มนะครับ เราเข้ามาชมได้เลยครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในโรงกลึงนะครับก็จะมีรถส่วนมากรถที่ร้านก็จะใช้เป็น วงล้อซูเปอร์แดกนะครับส่วนมากตัวนี้นะครับ ลองดูบรรยากาศภายในอู่นะครับ รถเยอะมากนะครับช่างเอ็มนครสวรรค์ครับผม สมชื่อแชมป์นะครับ มาครับเดี๋ยวเราจะไปชม เดี๋ยวผมจะพาไปสัมภาษณ์ช่างเอ็มนะครับว่าที่มาที่ไปของการได้แชมป์ลูก 53 มิลเป็นมายังไงนะครับผมครับเดี๋ยวไปชมได้เลยครับ เรามาสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับผมกับโรงกลึงช่างเอ็มนครสวรรค์ครับสวัสดีครับช่างเอ็ม
สวัสดีครับ
ครับแนะนำตัวหนะครับพี่
ผมช่างเอ็มนครสวรรค์ครับหรือว่าโรงกลึงอู่ช่างเอ็มนครสวรรค์
ครับผม
ครับผม
คันที่ได้แชมป์เนี่ยพี่คือคันนี้ถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับผม
ลองทำไมช่างถึงทำเป็นบอดี้เวฟครับส่วนมากอาจจะเป็นบอดี้ดีมซูเปอร์คัพกันเกือบจะทั้งหมดเลยนะครับ
จริงๆแล้วผมชอบบอดี้เวฟอยู่แล้วคือแต่ก่อนเคยทำมาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว
ประมาณกี่ปีครับทำบอดี้เวฟมา
โห4-5 ปีได้แล้วครับทำมาก่อนหน้านี้
ที่มาประสบความสำเร็จเลยคือปีนี้ใช่ไหมครับช่าง
ใช่ครับที่ประสบความสำเร็จคือปีนี้แต่ก่อนก็ได้ก็คือได้ที่สองที่สามเล็กๆน้อยๆรุ่น2 และ 1 เมตร
ครั้งแรกเลยที่ไหนพี่ที่ 3
ที่ ที่นครสวรรค์ครับ
อ๋อแล้วก็แข่งต่อไปก็คือรายการใหญ่ GO เลย
อ่าใช่ครับ
ที่สนามสุราษฎร์ธานีใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ
ล่าสุดเลยใช่ไหมครับสนามล่าสุด
ใช่ล่าสุดเลย
คือช่างได้ที่1 NGO มาเลย
ใช่ครับผม
ใช้ถ้วยใบนี้ไหมครับ
ใช่ครับผมถ้วยไปนี่เลยฮะ
แล้วที่4 นี่คืออะไรครับช่าง
ที่นี่คือมันรถคันนึงลงสมัครได้สองเบอร์ฮะก็ได้สองเบอร์
อ๋อคือช่างได้ทั้ง1กับ4เลย
ใช่ครับ
รถกี่คันครับตอนที่แข่ง
รถมันมี64เบอร์ครับผม
โอ้โหถือว่าสุดยอดครับว่า64เบอร์บอดี้ที่ 1ผมขอ
ครับผม
ดูแป๊บครับว่า บอดี้ลดความแรงในช่างอันดับ 1คือเครื่องถูกต้องไหมครับ
ครับผม ใช่ครับ
และอันดับ2อันดับ3อันดับ4เนี่ยคือ
คือต้องเป็นพวกความพร้อมและช่วงล่างวงล้อสวิงอาร์มระยะอาร์มเพราะมันมีผลหมดทุกอย่างครับ
วงล้อนี่ช่างใช้ของยี่ห้ออะไรครับ
ใช้ของซูเปอร์เด็กครับซูเปอร์เด็กริมครับข้างหน้านี่ผมใช้เป็น
อ๋อ
1.1 ข้างหลังนี่เป็น 1.2 ครับ
ช่างซื้อที่ไหนครับล้อเนี่ยครับ
ซื้อวงล้อที่ร้านเซ็นทรัลมอเตอร์นครสวรรค์นะครับ
อ๋อเขาจะมีขายทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่มี
อ๋อ
ล้อแล้วก็มีอาร์มของโปรอาร์ม
โปรอาร์มนี่ก็ซื้อจากเซ็นทรัลมอเตอร์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมร้านเดียวกันเลย
ร้านเซ็นทรัลนี่ก็คือเป็นร้านของนครสวรรค์นะจะขายพวกอะไรตกแต่งรถประมาณนี้นะครับก็จะมีทุกอย่างนะครับก็คือช่างเอ็มก็เป็นลูกค้าที่ร้านเซ็นทรัลมอเตอร์อ๋อ
ใช่ครับผม
แล้วช่างเอ็มมีอะไรจะฝากถึง FC ที่จะแข่งสนามต่อไปมีต่อไปที่ไหนครับแข่งสนามต่อไป
ว่าจะไปงาน SMD ของนาดินเทพนครนะครับ
อ๋อสิ้นเดือนนี้ใช่ไหมครับรายการนาอิน
ใช่ครับวันที่ 31นี้ที่จะถึงเนี่ยฮะ
อ๋อแล้วก็ฝากอะไรถึง FC ไหมครับว่า จากสนามนี้เป็นไงครับต้องสู้เต็มที่มีคู่แข่งอะไรอย่างนี้ไหมหรือสู้หมด
อ๋อ ฝากถึงอะไรดีกว่า
อ๋อได้ครับ
<laughs> ก็ฝากถึงอะไรดีกว่าครับคือว่าถ้าน้องๆคนไหนสนใจจะซื้ออะไรพวกลูก53พวก110 Super Cub 125อะไรพวกนี้ครับสนใจติดต่อเรามาได้ครับช่างเอ็มนครสวรรค์
ครับ โอเคครับเดี๋ยวแต่ผมทิ้งเบอร์ทางทิ้งเบอร์โทรผมจะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้นะครับ
มีอะไรพร้อมจำหน่ายเลย ได้ครับผม
โอเคครับผมก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับช่างเอ็มนครสวรรค์โรงกลึงช่างเอ็มนะครับก็คือประสบความสำเร็จเรื่อง NGO ลูก53 บอดี้เวฟนะครับรถ64คันก็ถือว่าสุดยอดนะครับถือว่าเก่งเลยขอบคุณนะครับช่างเอ็มเดี๋ยววันหลังผมมาหาใหม่นะครับ
ครับผมครับผม ได้ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ